ไปขอเงิน 5,000 ก็ยังไม่ได้
ดอกเบี้ยก็ยังต้องจ่าย
แล้วเดี๋ยวจะไปทำเกษตรพรีเมียมอุตสาหกรรมอาหารระดับโลกที่ไหนแขกถามว่าที่ไหน
ใช่ <coughs> และคืนวันที่
ค่ะ
22 เมษายนก็คือคืนนี้นะครับ
ฮะ
เราไม่ทิ้งกันจะปิด Website แล้วนะครับ
อ้าวเหรอไหนบอกเปิดไปตลอดไง
ปิดละ
นี่ขออ่านให้อีกนิดนะ ระเบิดจากภายในกับสู่ภาคการเกษตรแล้วนะคะจะใช้กลไกธนาคารของธกส.ออมสิน SMED Bank
อ่า
โดยเฉพาะธกส.ชี้เป้าสินค้าเข้าสู่ระบบดีไซน์
ครับ
เบื้องต้นหารือกับรายใหญ่ร้านค้าสะดวกซื้อ 7-Eleven Big C Top ปตท.
ประชารัฐ
สภา
จบ
เดี๋ยวเขาบอกว่ามีผมชอบมากเลยเห็นว่าทางสภาหอการค้าและสอท.ควรจะเข้ามาดูช่องทางเพิ่มด้วยคือนี่จะออกจดหมายอีกฉบับใช่ไหม นี่ทีนี้
ต่อยอดภาคเกษตรของไทยให้เข้มแข็ง
เดี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวมีความฮาต่อขณะเดียวกันขอให้เร่งทำฐานข้อมูล Big Data ต่อไปจะเป็นสิ่งจำเป็นคือเอาแล้วที่พี่บริหารมา5ปีนี้พี่ไม่เคยทำ
นี่
Big Data เลยฮะ
แล้วพี่จะลุกมาทำวันนี้เมื่อไหร่พี่จะสำเร็จตอนที่พี่ทำสำเร็จเนี่ยเราตายกันในครึ่งเมืองแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี่พี่แขกเดี๋ยวดู ประโยคต่อไปนี้พี่แขกต้องพีคขณะนี้อุตสาหกรรมอาหารของไทยเริ่มกลับมาฟื้นตัวดังนั้นช่วยกันดูแลไม่ให้เสียเปรียบเวียดนาม ต้องต่อยอดให้ภาคเกษตรไทยเข้มแข็งคือมันจะมีวาทกรรมเช่นอย่าให้แพ้เวียดนามนะคือผมกับอาจารย์วิโรจน์อาจารย์ชูวัฒน์เนี่ยจัดรายการไอ้มองโลกมองไทย
จ้ะเอาเหอะ เมืองเราเมืองไทย
คือเวียดนามเนี่ยเขา
อ่ะเอางี้นะ
ไปชาตินึงแล้วพี่
เราไปเถอะข่าวนี้
ค่ะ
ข่าวแรกเราปาไป20 นาทีแล้ววันนี้อ่ะแต่ว่าเรื่องของ
เอาแหมท่านผู้ชมก็ชอบ นะครับ
เราไม่ทิ้งกันนะครับปิด Website คืนนี้แล้วก็บอกว่าคนที่มาไปขออุทธรณ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีการเร่งพิจารณาและในวันศุกร์นี้ก็จะมีการจ่ายให้กลุ่มที่ต้องทบทวนสิทธิ์ประมาณ 700,000 คนนะครับโดย มติครม.ล่าสุดก็ขยายวงเงินไปแล้วเป็น14 ล้านคนนะครับก็รอดูว่าใครจะได้
แต่ข่าวที่คนฮือฮากันมากวันนี้นะคะพี่เก๋
เราเป็นแฮชแท็กขึ้นมา อ่านว่าอะไรฮะยานเกราะพ่องง <laughs> ยานเกราะพ่องเงี้ยแหละฮะ
ไม่เราต้องใช้คำว่ายานเกาะพ่องงอะดีแล้ว
อ๋อเหรอ
นะครับคือถ้าเราอ่านอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะพลาด
อาจจะพลาดใช่ไหมฮะยานเกราะพ่องงแล้วกันเป็นแฮชแท็กใน
นะครับ ครับ
Twitter ที่ร้อนแรงมากเพราะว่ามันมีเอกสารที่อยู่บน Website ของทางกองจัดหาสรรพาวุธทหารบกที่พูดถึงจะมีการจัดซื้อจัดจ้างรถนะฮะเป็นอะไรนะยานเกราะล้อยางพร้อมระบุอาวุธต่างๆงบ 4,515 ล้านบาทโดยในเอกสารที่ลงมาใน Website เนี่ยบอกว่าจะจัดซื้อ เดือนเมษายน 2563 เนี่ยดูเลยฮะคาดว่าจะประกาศจัดซื้อมันก็เลยทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งบนโลกออนไลน์รวมไปถึงคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกเพื่อไทยบอกว่าการจัดซื้ออาวุธของกองทัพบกเนี่ยนะครับตอนนี้ สถานการณ์ประชาชนยากลำบากเหลือเกินนะฮะทำไมกองทัพจึงพยายามจัดซื้ออาวุธอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งไปรวม
ค่ะ
อืม
ไปถึงคุณวิโรจน์ลักษณาดิศรจากพรรคก้าวไกลก็โพสต์ข้อความนะครับว่าทำไมกองทัพบกเดินหน้านะครับ ต้องอธิบายให้ประชาชนรับทราบและคุณวิโรจน์ก็แนะนำต่อว่าถ้ามหาเศรษฐี
ค่ะ
20 คนอยากจะช่วยรัฐบาล ตอบต่อจากเปิดผนึกของรัฐบาลก่อนได้ไหมว่าถ้าจะให้คนอื่นช่วยคุณเลิกซื้ออาวุธก่อนเถอะ
คือ เมื่อเย็นมีโอกาสได้ฟังรายการจอมขวัญนะเขาก็สัมภาษณ์คุณวินไทย
อืม
ใช่ไหมฮะแกก็อาจจะพยายามเหมือนจะอธิบายว่าตอนนี้มันยังอยู่ในแผนซึ่งก็จะเป็นการชะลอ
ใช่ใช่ อืม
ยัง เหมือนกับยังใช้คำคือมันมีคำสองคำซึ่งผมว่าคุณวินไทยอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะตัดสินใจนะแต่วิธีการอธิบายของกองทัพบกตอนนี้มี2อันคือว่าทุกโครงการยังไม่มีการเลิกนะแค่ชะลอไปก่อน
อืม ใช่ใช่ใช่
กับ 2ก็พยายามพูดให้ดูดีว่ายังไงมันก็ต้องเริ่มไปแต่งบประมาณพวกนี้ถ้าไม่ได้รับการอนุมัติก็คือไม่ได้รับการอนุมัติเพียงแต่ว่ามันพูดง่ายๆเหมือนกับว่าตอนนี้สิ่งที่พวกเขาทำได้คือเขาอาจจะชะลอไปก่อนได้แต่2ก็คือว่า
อืม
ถ้าไม่ซื้อพวกเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องตัดสินใจก็คือ
อืม ครม.
คนที่ตัดสินใจคือครม.ไม่ใช่เขาแล้วก็พยายามพูดในแง่บวกหน่อยก็คือว่าคือถ้าพูดแบบทหารก็คงพูดได้ประมาณนี้คือเขาเองก็อาจจะบอกไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยผมจะเลิกซื้อเพราะว่ากลไกการตัดสินใจซื้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของโฆษกกองทัพบกใช่ป่ะ
อืม
ก็คือผมก็คิดว่าเขาก็พยายามพูดได้ประมาณนี้แต่ว่ากระแสสังคมมันไม่ได้แล้ว
แต่ว่า
Twitter มันขึ้นอันดับหนึ่งแล้วอะ
แล้วก็ทำให้มีการออกมาปฏิเสธนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้ยินเสียงนายกรัฐมนตรีโดยตรงแต่ว่ามีข่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ระงับการซื้อทุกอย่างไว้ก่อนซึ่งมันก็ปรากฏในเพจลุงตู่ตูนฮะ
อืม
ว่า
ว่าเพจลุงตู่ตูนมีข้อความเป็นอินโฟกราฟิกออกมาเลยนะฮะชี้แจงกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโอ้ยนี่เป็นเพียงแค่การเสนอแผนตามโครงการต่อเนื่องในล็อตที่2เท่านั้นยังไม่มีการจัดซื้อแต่อย่างใด
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่นายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะคะระงับการจัดซื้อทุกอย่างเอาไว้ก่อนทีนี้เวลาเราเอาไทม์ไลน์มาเนี่ย มีจดหมายนะคะมีรหัสอะไรชัดเจน
อะไรเนี่ย
ประเด็นก็คือถ้าพอมันออกมาแล้วก็จะมีการอธิบายว่ามันเป็นงบผูกพัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายที่เราได้ยินมาตลอดว่า
ว่า มันผูกพันก็ต้องทำไป
มันเป็นงบผูกพันมันก็ต้องทำไป
ไม่เสียตังค์นะ
<laughs> อย่างเงี้ย
ซื้อไปแล้วนะส่วนหนึ่ง
ทีนี้พอสังคมวิจารณ์มากๆแขก
ครับ
ก็มีเพจตู่ตูนซึ่งก็ไม่เป็นทางการอะไรเลย
เออ
มาอ้างว่าอันนี้มันเป็นแค่แผนแล้วนายกก็ระงับแล้วซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่แขกเสียเวลาพูดมาหลายประโยคอะแขกกำลังจะถามอาจารย์พิชญ์ว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกับครม.เลย
อ้าว
คือ
อืม
ลุงตู่มีอำนาจสั่งระงับได้ทันทีเลยเหรอ
เดี๋ยวสิ
ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม
คืออย่างนี้ถ้าพูดแบบนี้ก็หมายความว่าในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเขาก็ต้องเอาเรื่องเข้าครม.ในฐานะหัวหน้ารัฐมนตรีนายกในฐานะหัวหน้ารัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขามีอำนาจมากในครม.ถูกไหมครับและในปัจจุบันด้วยสถานการณ์พระราชกำหนดในสถานการณ์
อ่ะ
ค่ะ
ฉุกเฉินเนี่ย เขาแทบที่จะครม.ก็แทบจะต้องพยักหน้าให้เขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นอันนี้แหละ <coughs> แล้วลุงตู่ตูนเนี่ยเป็นหนึ่งในเพจที่เขาเรียกว่า anonymous เพจที่
อ้าวไม่ใช่เพจ IO เหรอ
ใช่ใช่แต่หมายความว่าอธิบายง่ายๆว่าเป็นเพจที่เขาเรียกเป็นเพจไร้ตัวตนที่มีตัวตน
รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
อธิบายไง คือ
รู้ว่าส่ง message มาจากใคร ถูกป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าในเชิงเทคนิคอะ
อืม
ทุก Facebook เนี่ยนะมันมีตัวตนทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าไม่มีตัวตนเนี่ย Facebook เขาไม่ให้ลงทะเบียนอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าถาม Facebook ก็รู้ว่าใคร
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามัน เพจของตู่ตูนเป็น1ใน3เพจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในการสนับสนุนบิ๊กตู่ตั้งแต่สมัยเลือกตั้ง
แต่แขกมีคำถามที่ง่ายกว่านั้นก็คือในขณะที่คำสั่งการจัดซื้อมันเป็นเอกสารราชการมีรหัสอะไรชัดเจนการระงับมันระงับผ่านเพจ
เข้ามา ครับ
Anonymous ได้ด้วยเหรอ
ไม่แต่ว่า
คือเขาแจ้งทีนี้พี่แขกคำว่าระงับเนี่ยมันเท่ากับชะลอในความหมายนี้นะครับก็คือไม่ได้ยกเลิกคือ
อืม
ถูก
ระงับไม่ใช่ยกเลิกนะระงับก็คือยังไม่ขยับจากวันนี้แต่ไม่ได้ถอยไปจากนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวที่ออกมาจากทาง
พี่แขก
ค่ะ
กองทัพบกนะก็คือโอเคแหละวันนี้มีคนไปถามพลเอกประวิตร
ครับ
วงษ์สุวรรณรองนายกก็ไม่ตอบเรื่องนี้แต่ว่าก็มีคนไปพยายามที่จะไปคุยจากกองทัพบกปรากฏว่ามีข้อมูลจากทางกองทัพบกที่ออกมานะครับบอกว่า
ครับ ครับ
ทางผู้บัญชาการทหารบกได้มีการตัดงบประมาณ งบของกองทัพปี 63 ไปแล้ว 30% ตามที่รัฐบาลสั่งให้นำเงินคืนคลังเพื่อนำเงินรัฐบาลนั้นมาใช้ในการแก้ปัญหาโควิดโดยมีการชะลอแบบที่อาจารย์พิชญ์บอกชะลอโครงการ
ครับ
จัดหายุทโธปกรณ์ไปหลอดโครงการโดยเฉพาะชะลอการจัดซื้อรถยานเกราะสไตรเกอร์ที่แต่เดิมเป็นปีงบปีนี้นะ
ครับ
ไปเป็นโครงการของปีหน้าและปี 65 ส่วนกรณีที่เราได้เห็นเป็นเอกสารของกรมสรรพาวุธออกมาเป็นแผนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบ 63 ไม่ใช่การใช้งบเป็นแผนแต่
เป็นแผน
อันนี้สิครับ
<coughs> ค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่เราไม่สามารถยกเลิกได้เป็นเพราะว่าเป็นโครงการต่อเนื่องเป็นไปการให้ความช่วยเหลือทางทหารกับสหรัฐอเมริกาผ่านสภาคองเกรสเรียบร้อยแล้วและเป็นการซื้อ
ครับ
เพื่อความสัมพันธ์อันดี
อ้าว
ระหว่างกองทัพไทยกับสหรัฐ
แล้วมันเป็นการช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือแบบลดราคาให้อย่างเงี้ยเหรอแล้วเราก็ต้องซื้อเพื่อรักษามิตรอย่างนี้เหรอคะ
อ่า
เอาแปลเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะ
ใช่ใช่ไม่ไงเพราะว่าเราจะซื้อ50แต่อเมริกาให้แถมมาให้อีก 30 คัน
ใช่ใช่ อ่านี่ไงสายช็อปต้องเข้าใจใช่ไหม
<laughs>
คือไม่งั้นเดี๋ยววันหลังเราจะไปซื้อกับเจ๊กับเฮียนี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเฮียเขาลดให้เรามาตั้งเยอะนะถ้าเราเลิกซื้อเนี่ย
นี่เกือบ นี่เกือบ
เดี๋ยวเฮียจะไม่พอใจวันหลังจะซื้ออะไรกับเฮียเขาไม่ได้
แต่ว่าอาจารย์พิชคะสมมุติว่าแขกจะไปซื้อกระทะแขกวางแผนว่าแขกจะมีกระทะ1ใบแต่ทางห้างบอกว่าซื้อใบที่2เนี่ยลด
ครับ
80% นะ
อ่า
แต่แขกอ่ะจะต้อง มีค่าดูแลรักษากระทะ2ใบ
โอ้ยเท่านั้นมันชั่วโมงนั้นมันไม่คิดแล้วพี่แขก
แล้วแขกก็จะต้องมีที่เก็บกระทะใบที่ 2ทั้งที่บ้านแข้กก็แคบมากแล้วก็ไม่มีความจำเป็นคือ
โอ ไม่มีพี่แขกถ้าพี่แขกไม่ซื้อใบที่สองเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาจะมองว่าพี่แขกแปลก
ใช่ไม่รักษาสิทธิ์ในการที่จะได้ของถูก
เออเนี่ยซื้อมาก่อนก็ได้
แล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่กระทะ
อ่า
อันนี้มันเป็นรถยานเกราะซึ่งมันต้องมีค่า maintenance
อ่าซึ่งก็
Maintenance
คือ
ต้องไปซื้ออะไรเขาอีก
ซื้อได้ถูกก็จริงแต่งบประมาณที่จะ maintain รถเกราะเหล่านี้อีกมหาศาล
ใช่แล้วก็ต้องกลับไปให้เขาถูกไหมก็ต้องกลับไปซ่อมกับเขาใช่ไหม
ใช่ไง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นโครงการช่วยเหลืออย่างไรนะคะอันนี้ไม่ได้ถามกองทัพบกถามอเมริกาว่ารักเพื่อนจริงหรอทำไมถึงทำกับเพื่อนอย่างนี้ค่ะ
ถูก <chuckles>
เขาก็เป็น
เขาอยากเป็นเพื่อนระยะยาวไงเพราะ
เขาอยากเป็นเพื่อนกันตลอด friendship friendship friendship
ใช่ friendship last forever
มันก็อย่างนี้แหละพี่สมัยศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอพี่แขก
เออ
ของทุกชิ้นก็ต้องซ่อมกับเขาต้องซื้อจากเขาเหมือนกันไงคือนี่ก็เป็นอะไรที่เรามักจะไม่ค่อยได้ตั้งข้อสังเกตแบบที่พี่แขกพูดไงฮะเราจะมารู้สึกว่าอ๋อมิตรภาพเขาลดให้เรา
<chuckles> อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับเอาแล้วเวลากองทัพเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่เขาอาจจะคิดไม่เหมือนพี่แขกเพราะว่า
อืม
ยิ่งมีเยอะ ใช่ไหมครับ ranking กองทัพมันก็สูงนะครับ
มันก็ ใช่
คือมันเป็นเรื่องของไอ้การแสนยานุภาพ
แสนยานุภาพ ที่เราต้องมีอ่ะ
นะ friendship กับแสนยานุภาพมันไปด้วยกันส่วน maintenance เราจ่าย ใช่ไหมครับ
<laughs>
มันคนละอันกันพี่แขก
เราอยากได้ ranking เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตอะไรอย่างนี้ของประชาชน
โอ้ย ไม่คือกองทัพบกเขาตัวชี้วัดองค์กรเขาไม่ใช่คุณภาพชีวิตครับพี่แขก
อืม
มันอยู่ที่แสนยานุภาพ
อ่ะ